นะครับวันนี้เรามาทำยำปลาหมึกกันนะครับนี่ ขั้นตอนแรกก็นี่เลยครับ พริกกับกระเทียมครับที่ตำมาแล้วนะครับ ทำน้ำยำแบบง่ายๆนะครับอร่อยๆนะครับ นี่ พริกกับกระเทียมครับ ตามด้วยน้ำปลาครับ ตามด้วยผงชูรสครับ นี่ น้ำยำของเรานะครับยำปลาหมึกครับวันนี้ แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดนึงครับ น้ำตาลนิดนึง น้ำตาลนะครับ ตามด้วยน้ำมะนาวนะครับ น้ำมะนาว ใส่ไปเลยครับ น้ำยำแบบง่ายๆนี่ ชุ่มฉ่ำครับน้ำมะนาว นี่ซอสพริกครับ ซอสพริกใส่ไปเลยครับ คลุกเคล้าเข้ากันครับ วันนี้ทำนี่ ยำปลาหมึกครับตอนนี้เอาปลาหมึกไปลวกได้นะครับ ชิมรสครับ อร่อยครับ น้ำปลานิดนึง นี่ แล้วใส่ปลาหมึกนะครับปลาหมึกที่ลวกแล้ว นี่ครับ ปลาหมึกไข่นะครับ นี่ แล้วใส่มะเขือเทศครับ มะเขือเทศหั่นไปเลยนะครับใส่มะเขือเทศไป แล้วก็ผักชีครับผักชี ตกแต่งสีสันสวยงามเลยนะครับ นี่แบบง่ายๆครับ แค่นี้ก็เสร็จครับคลุกเคล้าเข้ากันครับ เห็นครับเมนูง่ายๆครับ แป๊บเดียวเองครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ น้ำยำก็แบบว่าปรุงแบบง่ายๆนะครับ นี่ ครับตักเสิร์ฟกันเลยครับ นี่วันนี้จะทานคู่ขนมเลนะครับขนมเลรสบาร์บีคิว นี่ครับ ตักเสิร์ฟเลย เมนูยำปลาหมึกไข่ครับ สูตรน้ำยำแซ่บๆง่ายๆนะครับ นี่ครับ เป็นอันเสร็จสิ้นครับ พร้อมเสิร์ฟครับ มื้อเที่ยงวันนี้ครับ ยังก็ลองทำกันดูนะครับ นี่ ทานคู่กับขนมเลครับเลรสบาร์บีคิว โอเคสวัสดีครับ